เฮ้ย เดี๋ยวนะทำไมมันโทนแบบนี้โทนเย็นๆอีกแล้วอยากได้แบบสีแดงสีเหลืองสีส้มจัง แต่อย่างว่าเนาะกล่องสุ่มก็คือกล่องสุ่มอะค่ะทุกคน Hi 안녕하세요 ฉันน้องใบสามิดา ขอต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง amploysai Channel ยู welcome ค่ะ welcome สวัสดีนะคะทุกคน Ploysai เองค่ะ อ่ะวันนี้นะคะ Ploysai ก็มาเปิดกล่องสุ่มค่ะทุกคนแต่ไม่ใช่เสื้อผ้าสำหรับเหมือนครั้งที่แล้วนะคะทุกคนครั้งนี้นะคะจะเป็นเสื้อผ้า อีกแบบหนึ่งค่ะมันคือเสื้อยืดมือสองนะคะของ USA นี่เองค่ะทุกคน Ploysai นะคะสั่งมาทั้งหมด5ร้านใน Shopee ค่ะโดยมันจะไม่ได้มีเพียงแค่5ร้านนะคะทุกคนมันจะมีร้านอื่นอีกซึ่ง Ploysai นะคะก็จะอัดคลิปแยกเป็น playlist ไว้นะคะทุกคนอย่างเช่นแบบเสื้อกล่องสุ่มเสื้อผ้าผู้หญิงเนาะแนวเสื้อผ้าผู้หญิงนะคะแล้วก็แบบกล่องสุ่มเสื้อยืดนะคะ USA หรืออาจจะมีกล่องสุ่มแบบอื่นอีกก็ได้นะคะทุกคน Ploysai จะแยกเป็น playlist ไว้นะคะทุกคนก็ไปหาดูตาม playlist ต่างๆเลยนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวจะบอกว่าเขาไม่ได้จ้าง Ploysai รีวิวนะคะ <laughs> อ่ะเอาเป็นว่านะคะเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่า จะได้เสื้อแบบไหนกันบ้างไปดูกันเลย นี่นะคะร้านแรกนะคะใน Shopee นะคะทุกคนก็เลือกเกรดเลือกไซส์แล้วก็จำนวนนะคะถูกใจก็สั่งเข้าไปเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเลือกมา2เกรดค่ะเกรด A ไซส์ M แล้วก็เกรด B พอใช้นะคะแบบสุ่มไซส์เองค่ะทุกคนนี่เรามาแกะกันเลยดีกว่านะคะใช้กรรไกรนะคะก็ใส่ขอใช้กรรไกร นี่นะคะขายเป็นตัวละนะคะทุกคนเป็นตัวละค่ะนี่ คือตัวแรกนะคะทุกคน อันนี้น่าจะเป็นสุ่มไซส์นะคะเพราะแบบว่าดูตัวใหญ่มากเลยอะ เนี่ย ใหญ่มากจริงๆค่ะทุกคน Run like a base อ๋อ มันรู้จักแต่ไม่รู้จัก นี่ใครรู้จักเสื้อนี้หรือเปล่าคะ ลายอะไรอ่ะ ก็โอเคนะคะทุกคนมันก็ไม่ได้ ขนาดนั้นนะก็ไม่ได้แย่นะ เนื้อผ้าโอเคเลย อีกตัวหนึ่งนะคะเป็นสีเทา อันนี้ ไซส์ M จริงหรือเปล่าเนี่ยใช่ป่ะอันนี้ไซส์ M หรือสุ่มไซส์อะ โหรอยแตกอย่างว่านะคะทุกคนมันมีรอยแตกอยู่นะมันก็แบบ ก็พอใส่อยู่บ้านได้นะคะ แต่ทีนี้รู้สึกว่ามันจะตัวบางมากเลยอะ พอได้อยู่โอเคนะคะร้านแรกนะ ก็ใส่เริ่มมา2ตัว อย่างว่านะคะทุกคนมันแบบ เสื้อยืดมือสองเนาะ USA อ่ะก็อย่าไปหวังอะไรมากเลยค่ะทุกคน ผ่านค่ะร้านแรกค่ะนะคะ ต่อไปคือร้านนี้นะคะทุกคนใน Shopee ค่ะ กดคำว่ากล่องสุ่มนะคะกดเข้าไปเลยค่ะเลือกเกรดผ้านะคะเลือกไซส์จ้าพอใส่นะคะเลือกเกรด A ค่ะ30ไม่รวมส่งนะจ๊ะ จะมา1ตัวนะคะ1ตัว1ตัว นี่ ได้สีแบบโทนเข้มๆมาแล้วอีกหนึ่งตัว ด้านหน้าก่อนสักหนึ่ง โอ้ยสวยอ่ะ สวยอ่ะทุกคน มีป้ายอยู่มีป้ายอยู่ มีราคาด้วยได้เลย ด้านหลังไม่มีลายนะคะ ผ้า นุ่มเตี่ย มันก็ไม่ได้บาง เลือกไซส์ M นะคะเนี่ยแต่แบบว่าสำหรับคนไทยเนาะแบบอาจจะดูตัวเล็กไปเลยเนาะของ USA เนาะ คนไทยใส่ดูแบบ เนาะเหมือน oversize เลยอะถูกใจก็ไปสั่งซื้อร้านนี้ได้นะคะทุกคน ผ่านค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นร้านนี้นะคะ Shopee นะคะทุกคนเลื่อนดูรูปสินค้าค่ะ อ่านรายละเอียดก่อนสั่งนะคะ ขายเป็นตัวละนะคะทุกคนถูกใจก็สั่งเลยเลือกไซส์เสื้อนะคะและจำนวนแล้วก็กดสั่ง จ้ะนั่นเลยนะคะ เพราะใส่เสื้อมาแค่ตัวเดียวค่ะ นี่นะคะ นี่สีเทาแล้วแค่สีเทามา2ตัวแล้วนะคะเฮ้ยโอเคเนี่ย เฮ้ย มีป้ายอ๋ออะไรอ่ะป้ายเขียนว่าอะไรก่อนป้ายเขียนว่าอะไร เอ๊ะตัวอะไรอ่ะ99อะไรอ่ะ อะไรก่อน เลข99คืออะไรอ่ะ จาก Ploysai ไม่รู้จักลายอะไรอ่ะ Ploysai ไม่ทันเนาะแต่แบบเขาจะบอกว่าเนื้อผ้าเขาดีนะคะทุกคนมันหนาแล้วแบบมันไม่บางมันไม่ขุยเลยนะคือแบบคุ้มอ่ะ คือแบบสมกับราคาจริงๆนะคะทุกคน คือแบบโอเคทีนี้ออกไปข้างนอกได้อยู่ได้อยู่เสื้อก็พอดีมันก็ไม่ได้ดูแบบใหญ่ไปเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดพอใส่มันดูแบบใหญ่oversize เลยอ่ะทุกคนแต่รวมๆคือแบบดีไม่ผิดหวังค่ะสวยแบบลายสกรีนยังอยู่ไม่ลอก ดีงามร้านนี้ผ่านค่ะ ต่อไปร้านที่4นะคะทุกคนร้านนี้นะคะใน Shopee ค่ะเลือกดูรูปภาพก่อนเลยนะคะทุกคน เลือกไซส์เลือกจำนวนนะคะทุกคนนี่ ได้เสื้อโทนนี้อีกแล้ว นี่ทุกคน มันเป็นสีพื้นนะคะ พลอยสายสั่งมา2ตัวสีพื้นก็ไม่คิดว่าจะได้สีโทนนี้2ตัวแล้วสุดรวมคือพลอยสายได้สีโทนนี้เยอะมากทุกคน นี่มีกระเป๋าด้วย ตรงนี้ก็มีป้ายนะ กระเป๋าบอเล็กอยู่บอตื้นๆนะคะ ด้านหลังไม่มีอะไร ต่อไปเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะทุกคนอีกก็พื้นๆนะคะ40ค่ะมีป้ายบอก40นี่สกินตรงนี้ด้วย ด้านหลัง มีกระเป๋านะคะ เป็นลายแบบนี้นะ เป็นสีดำกับสีน้ำเงินเข้ม แต่ว่าผ้ามันนิ่มมากเลยทั้งสองตัวนะคะทุกคนอะสนใจก็ไปสั่งซื้อได้นะคะ เป็นเสื้อผ้าสีพื้นนั่นเองค่ะทุกคน และร้านสุดท้ายนะคะทุกคนร้านนี้ค่ะใน Shopee นะคะเลือกเกรดนะคะทุกคน เกรดดี8บาทนะคะ เกรดถูก25บาทนะคะ เลือกใส่แล้วก็จำนวนจ้าก็สั่งไปเลยจ้าสั่งซื้อไปเลยจ้าอันนี้นะคะพอใส่อะซื้อมา1ตัวเขาขายเป็นตัวละนะจ๊ะ นี่ สีตรงนี้อีกแล้ว ฉันต้องการสีแดงสีเหลืองบ้างแต่ไม่ได้ทำไมฉันเป็นโทษสีแบบเนี้ยโอ้ my god โอเค โอเค 2010โอเค โอเคค่ะมา12 ปี คุณเขาไม่รู้จักเลยอ่ะไม่รู้จักสักนิด ตรงนี้เหมือนจะมีป้ายนะ แต่ว่าเหมือนโดนตัดเลยอ่ะ เนี่ย เพราะใส่แค่เปิดกล่องสุ่มนะคะ ไม่ได้จะแบบรีวิวเนื้อผ้าขนาดนั้นนะ ก็เข้าใจนะจุดๆนี้ด้วยนะคะ ก็โอเคนะคะ โอเคค่ะทุกคนทีนี้นะคะ ก็ครบทั้งหมด 5 ร้านแล้วนะคะ เสื้อยืดนะคะ USA นั่นเองค่ะทุกคน 5 ร้านนะคะจาก Shopee นะคะ พอใส่นะคะ แค่เปิดกล่องสุ่มนะคะไม่ได้จะมารีวิวเนื้อผ้าอย่างละเอียดเนาะเพราะว่าบางลายพอใส่ก็ไม่รู้จักไม่คุ้นชินเท่าไหร่เนาะ อยากจะบอกว่าเสื้อนะคะที่ถ่ายตอนนี้อยู่ในทางคลิปนี้นะคะ ก็มาจากกล่องสุ่ม EP นี้นะคะทุกคนถ้าเกิดใครยังไม่ดูก็เข้าไปดูได้นะคะนะคะนุ่มมากชอบเจ้าหญิงลูกเจ้าหญิงนะคะ ทุกคน สำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบคุณนะคะ ถ้าเกิดใครที่แบบดูมาจนจบก็ขอขอบคุณจริงๆค่ะ ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะทุกคนแล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย